วันนี้สนุกมากเลยหายคิดถึงพวกแกไปได้เยอะเลย
อืมใช่ไว้วันหลังมาปาร์ตี้กันใหม่เนาะ
ได้ดิแก แต่ขอเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะ วันธรรมดาฉันทำงานอะ
นี่จิ๋วทำงานโรงงานเหรอย่าทำไมจิ๋วไม่ไปสมัครงานดีๆเงินเดือนสูงๆทำอ่ะทำงานโรงงานมันจะได้เงินสักเท่าไหร่เชียวพี่ไม่เข้าใจเลยว่าย่าทนคบคนอย่างจิ๋วไปได้ยังไง
พี่เติ้ล
เอ้ามากันแล้วเหรอ
<laughs> ใช่ มาค่ะ
อืมไปเข้าไปข้างในดีกว่า
ขอบใจจ้า
มาเร็วคิดถึงจะแย่แล้ว เข้ามาก่อนแกเข้ามาเข้ามาเข้ามา
มาค่ะพี่เติ้ล
นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่ อืมอันนี้น่าจะเป็นพี่เติ้ลใช่ไหมคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่อีฟค่ะพี่เติ้ลเพื่อนสมัยเด็กของย่าเองนางไปเรียนที่อเมริกามาเพิ่งกลับมาไม่กี่อาทิตย์เองค่ะ
ยินดีที่รู้จักนะครับ เห็นย่าพูดถึงอยู่บ่อยๆ วันนี้ได้รู้จักกันสักที
แหมยายย่า รับหลังเพื่อนนี่คงเมาสนั่นเลยสินะ
อืม
พี่เติ้ลอย่าไปฟังยายามานะคะอีเนี่ยชอบพูดเวอร์วังต้องเอาสิบหารตลอด
ไม่ขนาด ไม่ขนาดนั้นหรอก
เฮ้ยสงสัยยายจิ๋วจะมาแล้วแหละอย่าไปรับมันก่อนนะ sorry นะคะ
โอเคไปเลยครับ
อ้าวมาแล้วเหรอ
มาแล้ว
นี่ทำไมมาสายยะ
ก็เพิ่งเลิกงานนะสิ มาขอกอดได้หายคิดถึงหน่อย
คิดถึงคนเดียวเหรอจ๊ะ
เอ้า ยาย่า
ไม่จิ๋วมา sorry ค่ะพี่เติ้ล
ครับ
นั่งตรงนี้เลย
แหมยาย่า แกกลายเป็นคนแก่ขี้น้อยใจไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็เพิ่งจะเป็นเมื่อกี้นี่แหละจ้า
อืมไม่
เหรอ เออแกฉันลืมแนะนำให้รู้จัก นี่พี่เติ้ลพี่รักของฉันเอง
อื
พี่เติ้ลคะนี่จิ๋วค่ะ
ม
ยินดีที่รู้จักครับ
สวัสดีค่ะพี่เติ้ล หวานนะเน
อะไรก็พามาได้
ี่ ย
เอาล่ะ
ยังไง
เรามากันครบแล้วปาร์ตี้เริ่มได้ยัง เริ่มได้เลย
จัดไปสิจ๊ะเพราะฉันอะหิวจนจะกินช้างได้ทั้งตัวอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ พี่เติ้ลทานอะไรดีคะ
อืมพี่ขอสไปซ์แล้วกันครับ
เดี๋ยว
โอเคค่ะ
สไปซ์อะคะ
น้ำแข็งหน่อยจ้า
แกเดี๋ยวลงไปเอาเบคอนให้ฉันหน่อยสิ
เออได้ได้ได้อยู่ข้างล่างใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวไปนะ
ขอบคุณนะ <laughs>
วันนี้สนุกมากเลย หายคิดถึงพวกแกไปได้เยอะเลย
อืมใช่ไว้วันหลังมาปาร์ตี้กันใหม่เนาะเรายังสนุกกันไม่หนำใจเลยอะ
ได้ดิแก แต่ขอเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะ วันธรรมดาฉันทำงานอะกว่าจะเลิกงานก็เย็นแล้ว มีเวลาอยู่กับพวกแกแป๊บเดียวเอง
อืมอย่าเรื่องเยอะสุดในกลุ่มแล้วแกเนี่ย
อืม
เออแล้วแกกลับบ้านไงจิ๋ว
ก็
อืม
คงเป็นแท็กซี่ละมั้ง
อืม
กดแอปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็คงมาแล้วล่ะ
ไม่เอาดีกว่าแกมันดึกแล้วเดี๋ยวเราไปส่ง
เฮ้ยไม่เป็นไรแก เรากลับเองได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปส่งเนาะ
อืมงั้นก็ได้ ขอบใจนะ
อืม
แกก็ออกรถสักคันดิวะ ไปไหนมาไหนจะได้สะดวก
อืมฉันว่ายังก่อนดีกว่าแก ฉันยังไม่จำเป็นต้องใช้รถตอนเนี้ย
อืมอย่าอย่าขี้งก กลับบ้านได้แล้วดึกแล้ว
ไป
บ๊ายบายกลับดีๆนะ
บ๊ายบาย
ไปค่ะ รีบนอนนะแกพรุ่งนี้มีประชุมนี่
ขอบคุณนะย่า ขอบคุณนะคะพี่เติ้ล
ไม่เป็นไรครับ
ฝันดีแก บ๊ายบาย
บาย
นี่จิ๋วทำงานโรงงานเหรอย่า ทำไมจิ๋วไม่ไปสมัครงานดีๆเงินเดือนสูงๆทำอ่ะ ทำงานโรงงานมันจะได้เงินสักเท่าไหร่เชียว
จิ๋วมันไม่อยากเข้าเมืองอะค่ะพี่เติ้ล มันบอกว่ารถติด จากบ้านไปโรงงานมันเนี่ยก็แค่สิบนาที สุขภาพจิตก็ดีกว่าคนในเมืองด้วยค่ะ
สุขภาพจิตดี แต่เงินในกระเป๋าไม่มีสิ พี่ไม่เข้าใจเลยว่าย่าทนคบคนอย่างจิ๋วไปได้ยังไง จนก็จน ลุกก็ดูไม่ดี พี่ขอเตือนนะย่า ย่าต้องหัดคบเพื่อนดีๆอย่างอีฟนั่น มันถึงจะทำให้เราดูสูงขึ้น คบจิ๋วไปมันก็จะทำให้เราดูแย่ลงเข้าใจปะ
แต่ดูเหมือนพี่เติ้ลจะไม่ค่อยชอบจิ๋วเลยนะคะ
มันมีอะไรน่าให้ชอบมั้งอะ
แต่สำหรับย่า จิ๋วคือเพื่อนที่ดีที่สุดของย่า จิ๋วมีน้ำใจกับย่ามากที่สุด พี่เติ้ลจะให้ย่ากับจิ๋วเลิกคบกันอะไม่มีทางหรอกค่ะ
ตามใจ ต้องให้มันมายืมเงินก่อน ถึงจะรู้สึก
พี่เติ้ล
ใจเย็นๆนะย่า เดี๋ยวเราก็หาเงินได้
ย่าโทรไปขอยืมเงินเพื่อนอะ แต่ก็ไม่มีใครให้เลยอะพี่เติ้ล
แล้ว ย่าโทรหาอีฟหรือยัง อีฟน่าจะให้ยืมนะ
ย่าโทรหาอีฟคนแรกเลยพี่เติ้ล แต่พอย่าพูดถึงเรื่องเงินน่ะ ก็ถูกปฏิเสธ ย่าอายมาก
ไม่เป็นไรนะย่า เดี๋ยวพี่ลองโทรหาเพื่อนพี่ดูก่อน เผื่อมันจะให้ยืม ไม่เป็นไรนะ
ย่าตันหมดแล้วอะพี่เติ้ล ใครมา เดี๋ยวย่าไปดูก่อนนะคะ จิ๋ว มาได้ไงอะ
เป็นไงบ้างย่า
แกเข้ามาก่อนสิ
แม่เป็นไงบ้างย่า
จิ๋ว แกรู้ได้ยังไงอะ
ก็ฉันเห็นพวกเพื่อนๆอ่ะมันพูดว่าแกโทรไปยืมเงินพวกมันเพราะว่าแม่แกนะเข้าโรงพยาบาล
แต่ไม่มีใครให้ฉันยืมเลยอะแก เงินเก็บของฉันน่ะ ก็มีไม่พอ เงินของพี่ต้นเองอะ เขาก็ไปลงทุนกับเพื่อนจนหมด ฉันไม่รู้จะเอาเงินจากไหนมารักษาแม่ มาผ่าตัดแม่แก
ใจเย็นก่อนนะแก แกก็เอาเงินจากฉันไง
แกมีเหรอจิ๋ว
ก็พอมีเงินเก็บอยู่บ้างนะแก ถึงมันจะไม่มากอ่ะ น่าจะพอช่วยแกได้ สักแสนนึงพอไหม
แสนหนึ่ง มันพอจะยิ่งกว่าพออีกแก แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าจะมีปัญญาไปคืนแกเมื่อไหร่อ่ะ
ไม่เป็นไรแก มีก็ค่อยคืน ไม่มีก็ไม่ต้องคืน ง่ายจะตาย ชีวิตแม่แกสำคัญกว่านะย่า มา ฉันขอเลขบัญชีแกเลย แต่ฉันโอนให้ เอานะแก ไม่ต้องคิดมาก มา เดี๋ยวฉันโอนเองดีกว่า รอแล้ว
ขอบคุณนะจิ๋ว ขอบคุณนะจิ๋ว
ไม่เป็นไรแก
แกช่วยเหลือฉัน แกคือเพื่อนที่ดีที่สุด แกช่วยฉันในวันที่ฉันหาทางออกไม่ได้ ไม่เหมือนคนอื่น ที่มีแต่คำพูดสวยหรู แต่ไม่ได้ช่วยอะไรฉันเลย ทั้งๆที่พวกเขามีเงินเป็นถุงเป็นถัง
เอาน่ะแก แกไม่ต้องคิดมากนะ แกเอาเงินไปรักษาแม่ ไม่ได้เอาเงินไปเที่ยวเล่นสักหน่อย
จิ๋ว พี่ขอโทษนะ
พี่เติ้ลจะขอโทษจิ๋วเรื่องอะไรอะคะ
ครับ พี่ขอโทษ ที่พี่เคยดูถูกจิ๋วว่าจิ๋วจน แล้วพี่ยังเคยให้ย่าเลิกคบกับจิ๋วด้วย แต่วันนี้จิ๋วทำให้พี่รู้เลยนะ ว่าค่าของคนมันไม่ได้วัดกันที่เงินทอง คุณค่าของคนมันวัดกันที่จิตใจ จิ๋วมีน้ำใจให้ย่ายืมเงิน ในวันที่พวกเราเดือดร้อน พี่ขอโทษจริงๆนะ
จิ๋วไม่ถือสาหรอกค่ะพี่เติ้ล ย่าดีกับจิ๋ว มันไม่มีเหตุผลอะไรที่จิ๋วจะไม่ช่วยย่า เพราะย่าน่ะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับจิ๋ว
จิ๋ว
ไม่เอาแล้ว ไม่ต้องมานั่งซึ้งกันหรอก รีบไปโรงพยาบาลกันดีกว่า แม่แกรออยู่นะ
จริงด้วย แล้วแกจะไปกับพวกเราไหม
ต้องไปสิ ฉันลางานมาแล้วนะ ฉันจะไปอยู่เป็นเพื่อนแกแหละ
ขอบใจนะแก
ขอบใจนะไม่เป็นไรหรอกแก